สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูไม้อวบน้ำอีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นมะพร้าวทะเลทรายนะคะ แล้วก็วันนี้จะมี โอ้โห หล่นเลย วันนี้จะมีวิธีการเก็บเมล็ดของมะพร้าวทะเลทรายให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูด้วยนะคะ เทคนิคการเก็บเนาะ อย่างมะพร้าวทะเลทรายเนี่ย เวลาที่เมล็ดเขาแก่เนี่ย เขาก็จะดีดออกจากฝักของเขานะคะ ทำให้ เวลาที่ เรามา เห็น พอเราเห็นเนี่ย ก็คือเขาก็ดีดออกหมดแล้วนะคะ เราก็จะไม่ได้เมล็ดของเขามาเพาะนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงมีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการเก็บมะพร้าวมาฝากกันนะคะ วันนี้ ก็คือก่อนที่เมล็ดของเขาจะดีดออกเนี่ย ให้เราเอาถุงซิปนะคะ มาครอบเขาไว้แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ แบบนี้ บางส่วนก็ยังเขียวๆอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวโฟกัสแป๊บหนึ่ง เห็นไหมคะ เขียวๆตรงนี้ก็คือเขายังไม่แก่นะคะ ส่วนที่เป็นสีน้ำตาลรอบนอกก็คือเขาดีดออกจากฝักของเขาแล้วนะคะ เห็นไหม เขาดีดออกแบบนี้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาถุงมาครอบไว้แบบนี้เนี่ย ก็คือ เวลาเขาดีด เขาก็จะดีดไปไกลนะคะ กระจายไปทั่วเลยนะคะ การที่เราจะไปตามเก็บเนี่ยก็เป็นอะไรที่ยากมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่า เมล็ดของเขาเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ กลมกลืนกับพวกหินโรยหน้า พวกดินอะไรอย่างเงี้ย กลมกลืนกันมากนะคะ เราก็จะ ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้นะคะ แล้วก็เราก็ตามเก็บยังไงก็ไม่สู้ เราเก็บไว้แบบนี้ดีกว่านะคะ ไม่รู้ว่าทำไม ฝักนี้ถึงหลุด ดีดออกได้หลายเม็ดแล้วเหมือนกันนะคะ ที่อยู่ในฝักก็ยังไม่แก่แต่ว่า เขาหลุดแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไร แล้วก็เอาไว้แบบนี้ ดูซิว่าอีก 2-3 วันจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าเขาแก่เราก็ลองเอาไปเพาะดูว่าติดไหมนะคะ แต่ส่วนที่เขาแก่แล้วเนี่ย คือเพาะงอกแน่นอนนะคะ แต่ส่วนที่เป็นสีเขียวๆข้างในนี้เนี่ย อาจจะยัง ไม่แก่นะคะ ก็ต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็วางไว้แบบนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ เราครอบไว้แบบนี้นะคะ หรือว่าเราจะใช้เป็นถุง สวม หรือว่าจะทำเป็นคอกให้เขาก็ได้นะคะ แต่ว่าถุงซิปสวมฝักของเขาแบบนี้ง่ายที่สุดนะคะ สำหรับวิธีการเก็บเมล็ดนะคะ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อไหร่เราควรที่จะครอบนะคะ ก็อย่างฝักพวกนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเริ่มเห็นเป็นเม็ดสีเขียวๆออกมานะคะ เดี๋ยวนะ นี่ก็คือเขายังไม่แก่นะคะ แต่ว่าอีกสักพักหนึ่งเนี่ย เขาก็จะเริ่มมีสีเขียวๆปูดออกมานะคะ ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่เขามีสีเขียวๆปูดออกมาปุ๊บเนี่ยก็คือ เมล็ดของเขาก็ เริ่มแก่แล้วนะคะ เราก็ควรที่จะครอบเขาไว้นะคะ เพราะว่าเมล็ดมะพร้าวพวกนี้เนี่ยมันจะแก่ไวมากเลยนะคะ บางทีเราไม่ทันเห็นเขาก็ดีดตัวออกมาแล้วนะคะ อย่างนี้นะคะ อย่างฝั่งนี้เห็นไหม เขาเริ่มที่จะมี เม็ดเขียวๆแล้วนะคะ เราก็ครอบเขาไว้เลยนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะไม่ทันเขานะคะ เขาจะดีดออกหมดนะคะ นี่คือมะพร้าวนะคะ มะพร้าวทะเลทราย พวกนี้ยังไม่มีฝักไหนที่แก่นะคะ มีฝักเดียวเนาะ อีกฝักหนึ่งเมื่อกี้ มันหลุดไปเนาะ แล้วก็ต้องคอยมาเช็คนะคะ ไม่มีนะคะ มีแค่นี้นะคะ มีอยู่2ฝักด้วยกันนะคะ เรารอให้เขาดีดตัวนะคะ อย่าหนีบแรงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราหนีบแรงเนี่ย เขาจะเป็นแผลเห็นไหมคะ เห็นตรงนี้ไหม สีน้ำตาลตรงเนี้ย คือมุมเกษตร หนีบเขาแรงเกินนะคะ ทำให้เขาก้านของเขาแตกนะคะ อย่างฝักนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราหนีบแรงเกินไปหรือเปล่านะคะ ทำให้เขาเหี่ยวนะคะ ทำให้เขาเหี่ยวแล้วก็เขาก็หลุดไปนะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าหนีบแรงเกินไปเนาะ มุมเกษตรอาจจะหนีบแรงไปนิดหนึ่งนะคะ ทำให้เขาเหี่ยวแล้วเขาก็หลุดไปเลยนะคะ ต้องรอลุ้นว่าจะสามารถที่จะเอาเขาไปปลูกได้ไหมนะคะ โอเคค่ะ วันนี้มุมเกษตรก็ให้เพื่อนๆดูมะพร้าวทะเลทรายแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็มีเทคนิคเกี่ยวกับการ เก็บเมล็ด มะพร้าวทะเลทรายให้เพื่อนๆดูนะคะ สำหรับมะพร้าวทะเลทรายเนี่ยมีหลากหลายสายพันธุ์มากนะคะ แล้วก็เป็นไม้อวบน้ำที่น่ารักนะคะ น่ารักมากๆนะคะ น่าจะเป็นตระกูลยูโฟเบียหรือเปล่าไม่รู้ เพราะเวลาไม่ได้ศึกษาตรงจุดนี้เหมือนกันเนาะ เพราะเวลาที่เราเด็ดใบของเขาออกเนี่ย เขาก็จะมียางๆออกมานะคะ ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นตระกูลยูโฟเบียหรือเปล่านะคะ ยิ่งถ้าโขดของเขาสวยๆเนี่ย เขาก็จะมีราคาสูงนะคะ ยิ่งได้ราคานะคะ สำหรับมะพร้าวทะเลทราย หรือว่าใครที่ต้องการเลี้ยงเป็นต้นสูงๆแบบนี้นะคะ ก็สวยนะคะ สวยไปอีกแบบหนึ่ง น่ารักมากนะคะ สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยๆเนี่ย การจัดสวนถาดด้วยมะพร้าวทะเลทรายเนี่ย จะทำให้เขา สวยงามแล้วก็ได้บรรยากาศ มากๆเลยนะคะสำหรับสวนถาดเนาะใครที่ต้องการจะจัดสวนถาดก็มะพร้าวทะเลทรายก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ สำหรับต้นนี้ก็จะเป็นต้นหนึ่งที่ ตอนนั้นที่ปลูกพร้อมๆกับต้นอื่นนะคะ พอดีเปลี่ยนกระถางเนาะ พร้อมๆกับต้นอื่นนั่นแหละแต่ว่าเขาเน่านะคะรากของเขาเน่าเขาไม่รากไม่เดินนะคะมุมเกษตรก็เลยเอาเขาไปตัดแต่งรากแล้วก็พักไว้นะคะแล้วก็เพิ่งเอามาลงปลูกใหม่ยอดของเขาเริ่มเดินแล้วนะคะ ยอดของเขาเริ่มเดินใบของเขาเริ่มเขียวแล้วนะคะ วันก่อนเนี่ยเขาก็จะออกม่วงทั้งต้นเลยนะคะวันนี้เริ่มเขียวแล้วนะคะแสดงว่ารากของเขาเดินแล้วเนาะ โอเคค่ะวันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาเจอกับมะพร้าวทะเลทรายแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวยังไง ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ